ใส่พ่อว่านข้าวเขาว่านจั่งใดว่านให้เบิ่งแหน่
ว่าลงดินนี่ละ
เตี้ย
อืม
โอ้ว่านแบบนั้น เออ <laughs> จะไปว่านใส่หัวละล้านน่ะล่ะ <laughs> ข้างนี้
อืมผมนะ
<laughs>
เอามันบ้านเลี้ยวแต่มันเศร้าไหม ไปพอยังเขาไปวะไปยัง เออมาเอาปุ๋ยให้เขาวะ ไอ้เลี้ยวนี่ข้างล่างอะ
พากันไปหานั่งกินน้ำอยู่หั้นติ มันสิแล้ว ว่านของอีพ่อป่องแล้วแต่เหิงซั้นน่ะพ่อ
แล้วก็ผมไม่กินข้าวแล้ว มองเจาะสิสองโมงสองโมงนี่ดอกเดี๋ยวมึง
ว่านข้าวจับว่านจับว่านโลดตอนนี้ ท่องหยังบ่พ่อ
ฮะ
งอกเด้องอกเด้อท่องบ่